สวัสดีเพื่อนๆพี่นะครับผมส้มจี๊ด9ธันวาครับ เราก็เข้าสู่ระบบการถ่ายทอดสดนะครับการปั่นจักรยานของขุนพลนักปั่นสุราษฎร์ธานีนะครับ ปั่นถนนสายจักรยานสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้เราก็ปั่นมาเจอกันทั้งหมด3กลุ่มก็ทั้งหมด30ลำพอดีนะวันนี้นะครับ30ลำพอดีนะครับ แถวก็จะยาวแบบนี้เลยนะครับ เช้านี้ครับ30ลำนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่นพสวัสดีครับพี่เอก นี่ก็ อุเทพสแตนเลสก็มานะวันนี้ทั้งหมด30ลำพอดีนะครับวันนี้นะครับนี่ แถวยาวเหยียดเลยครับวันนี้ครับ นี่คือขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับถนนสายจักรยานสุราษฎร์ธานีครับเรามีปั่นกันทุกเช้านะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับปตท.ตาปานนะครับ เป็นถนนสายหลักของ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับการปั่นจักรยานตอนเช้านะครับ ถ้ามาสุราษฎร์นะครับอย่าลืมนะครับนึกถึงถนนสายจักรยานสุราษฎร์ธานีครับเรายินดีต้อนรับนะครับ ชาวนักปั่นจังหวัดสุราษฎร์ธานีหรือขุนพลนักปั่นสุราษฎร์ธานีนะครับยินดีต้อนรับนะครับนักปั่นทุกท่านนะครับ ยาวเหยียดเลยวันนี้30ลำนะครับวันนี้ ก็ชมด้านหลังไว้ก่อนนะครับ วันนี้ช่างหมู TKB ก็มานะครับ นี่ครับ คือมากันครบหมดนะครับวันนี้ <laughs> มาครบหมดนะครับวันนี้นะครับโอ้โหดูนะครับ เต็ม steam นะครับวันนี้นะครับเต็มพื้นที่ครับเต็มพื้นที่ครับ ขุนพลนักปั่นสุราษฎร์ครับถนนสายจักรยานสุราษฎร์ธานีนะครับนี่ครับยาวไปนู่นนะครับ ครับ ถ้าใครจะยิงไกลสปรินต์ก็ไปก่อนได้นะครับเราไม่ได้กำหนดครับแต่เราตั้งไว้นะครับกลุ่มเราคือตั้งไว้ว่าความเร็ว35ไม่เกิน40ทำไมถึงต้องตั้ง35ไม่เกิน40เพราะว่า เราจะได้ปั่นด้วยกันได้ครับแต่ถ้าเกิดน้องๆคนไหนจะซ้อมเพื่อไปแข่งขันก็จะแยกไปซ้อมอีกทีนะพอปั่นเสร็จปุ๊บก็ไปแยกไปซ้อมอีกทีนะครับ นี่ครับคือความสามัคคีของเรานะครับขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับ ไม่ว่าจะอยู่ทีมไหนก็ตามนะครับเราก็มารวมกันหมดนะครับ วันนี้น้องจูก็ดูอยู่นะน้องจูก็ ไปเปิดร้านรับซื้อไม้ยางนะมันเลิกปั่นแล้วนะครับ <laughs> หยอกกันทุกวันนะมันเลิกปั่นนะแต่ที่จริงน้องจูไม่เลิกปั่นนะครับ คือมันไม่มีเวลาปั่นนะครับไม่มีเวลาปั่นนะให้มันดูไปเล่นๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมันก็ต้องมาแล้วมันอดใจไม่ได้นะครับดูเนี่ยมากันเต็มไปหมดนะครับ สวัสดีครับนี่ครับ หายไปนานนี่กลับมาปั่นเหมือนเดิมแล้วนะครับ ปีกว่าแล้วนี่กลับมาแล้วนะครับกลับมาแล้วนะครับ โอ้เทพสแตนเลสนะครับนี่ครับเทพสแตนเลสนะครับ นี่ครับ นะครับ เราก็ยินดีต้อนรับนะครับนักปั่นทุกท่านนะครับ พี่พรนะพี่สาวเราก็มาแล้วนะครับวันนี้พี่พรอยู่บ้านนะครับพี่พรอยู่บ้านนะครับไม่ได้ปั่นเลย <laughs> พี่พรบอกไม่ได้ปั่นเลยนะครับพี่พรบอกไม่ได้ปั่นเลยนะครับ พี่พรวันอาทิตย์นี้เราก็ไปทุ่งใหญ่กันนะครับทุ่งใหญ่นะครับ ไปปั่นทุ่งใหญ่นะครับกับเสือเฮฮานะครับวันอาทิตย์นี้นะครับ วันนี้ทั้งหมด30ลำนะครับเพราะว่าวันนี้มารวมกันทั้งหมด3กลุ่มนะครับ มารวมกันทั้งหมด3กลุ่มนะครับขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับมารวมกันนะครับ เพราะว่าถนนเส้นนี้จะเป็นถนนสายจักรยานนะครับสุราษฎร์ธานี ซึ่งจะมีจักรยานปั่นทุกเช้านะครับจักรยานปั่นทุกเช้านะครับ30ลำนะครับ วันนี้นะครับ เราก็จะปั่นเรื่อยๆแบบนี้ครับช้าๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ รถตู้จะเลี้ยวซ้ายรถตู้จะเลี้ยวซ้ายรถตู้จะเลี้ยวซ้าย รถตู้เลี้ยวซ้าย รถตู้เลี้ยวซ้ายนะ มันจะเลี้ยวซ้ายแต่มันไม่ตามหลังไง นี่ครับ ไม่ได้ผิดที่จักรยานนะครับบอกไม่ได้ผิดที่จักรยานนะครับผมโบกมือแล้วนะครับว่าจักรยานจะตรงนะครับ แต่รถตู้มันก็แซงขึ้นมาเพื่อจะเลี้ยวซ้ายนะเพื่อจะตัดขบวนนะครับ เดี๋ยวคนที่ดูอยู่ทางบ้านทำไมจักรยานไม่จอดให้จักรยานจอดไม่ได้นะครับเพราะจักรยานเยอะนะครับเดี๋ยวจักรยานชนกันล้มนะครับไม่ได้นะครับ เราปั่นเราต้องนึกถึงความปลอดภัยด้วยนะครับ นี่คือผมขี่มอไซค์คุมแล้วนะครับ ว่าจักรยานจะตรงนะครับแต่รถตู้มันก็จะตรงให้รถตู้มันจะเลี้ยวซ้ายนะครับ อย่างว่าเราใช้ถนนร่วมกันนะครับเราก็ต้อง เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะก็ต้องมีผิดพลาดก็ต้องขอประทานอภัยผู้ร่วมใช้ถนนด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเพราะรถวิ่งช้าอยู่แล้วเพราะว่าผมใช้มอไซค์กันนะครับ เช้าเช้าเราจะใช้มอไซค์กันนะครับ30 ลำครับวันนี้ ไปดูด้านหน้านะครับ ทีนี้เราจะเริ่มไล่ดูด้านหน้านะครับนี่อาจารย์ออสนะครับ อันนี้อูดนะ อันนี้ช่างหมู TKB นะครับ ต่อไปช่างหมูว่าจะมาทุกวันแล้วเช้าๆนะครับ อันนี้พี่นพบึงขุนนะครับพี่นพบึงขุนนะครับนี่ อันนี้พี่เอกนะพี่เอกครับ <laughs> อันนี้พี่อาร์ตสเต็ก XL นะครับ <laughs> นี่ครับ อันนี้พี่เปียกเครื่องเสียงนะครับนึกถึงเครื่องเสียงนึกถึงพี่เปียกนะครับนี่พี่เปียกเราแล้วพี่เปียกเครื่องเสียงนะครับเนี่ย โกจูบอกว่าเห็นแล้วอิจฉาเลย <laughs> วันนี้พนมก็มานะพนมวรท่านะพนมก็มานะเราอยู่กันครบหมดนะพี่หนุ่มนะพี่หนุ่มบัวสยามก็มานะ พี่หนุ่มบอกใครเข้าเส้นวันแรกวันนี้แจกไวน์นะครับ <laughs> พี่หนุ่มบัวสยามลิสซิ่งนะครับ นี่เราก็มาครบหมดแล้ว ยาวไปด้วยนะ30 ลำครับวันนี้ เดี๋ยวให้คมทั้งหมดก่อนนะครับ ต้องกลัวนะเช้าเราปั่นปลอดภัยนะเพราะรถจะรู้นะว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนสายจักรยานสุราษฎร์ธานีนะ เช้าจะมีจักรยานปั่นนะครับตั้งแต่6 โมงนะครับถึง8 โมงนะครับ เมื่อกี้สวนไปแล้วคือช่างหมูนะครับช่างหมูครับ กำลังฟิตนะครับ <laughs> อ๋อช่างหมูสวนไปเพื่อถ่ายวิดีโอนะครับช่างหมูสวนไม่ถ่ายวิดีโอนะครับ นี่ครับ ทีมงานเรานะทีมงานเราโอ้ย อะไรอ่ะ อ๋อหิน ตรงเนี้ยมันจะมี โลโม่หินอยู่นะครับคือเป็นแผ่นปูนมันก็จะเลยจะมีหินร่วงอยู่ข้างทางนะครับเวลาเพื่อนพี่ปั่นก็ต้องระวังนิดนึงครับ ตรงหน้า ศูนย์รถยนต์ฟอร์ดนะครับตรงเนี้ยจะมีหินอยู่นะ หินเยอะครับหินเยอะ เดี๋ยวเราไปด้านหน้านะครับ แถวยาวนะครับแถวยาวนะครับ ลำหน้าจะเป็นเป้าเทอร์โบนะครับ ยาวไปนู่นนะครับแถววันนี้ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆพี่ที่อยู่ต่างจังหวัดถ้ามาสุราษฎร์เอาจักรยานไปด้วยก็มาปั่นกับเราได้นะครับติดตามได้ที่หน้าเพจนะครับปั่นทุกที่ที่มีทางนะครับหรือช่อง Channel YouTube นะครับปั่นทุกที่ที่มีทางนะครับหรือ TikTok นะครับส้มจี๊ด9ธันวานะครับ ทุกช่องทางมีหมดนะครับ ทุกช่องทางในแพลตฟอร์มนะครับผมมีหมดนะครับที่สามารถติดตามได้นะครับ ตอนนี้เราก็จะข้ามป้ายปตท.วัดปิงนะครับ ข้ามป้ายปตท.วัดปิงความเร็วตั้งอยู่ที่42ครับ เป็นพี่สรพจน์นะครับความเร็ว42นะครับตั้งความเร็วนะครับวันนี้นะครับ เยอะนะวันนี้นะ เป้าเทอร์โบมาแล้วนะ เป้ายิงอยู่ที่ความเร็ว52นะครับ52ครับ ตามมาด้วยพี่หนุ่มบัวสยามนะครับ เร็ว52นะครับ มาแล้วพนมวรท่านะครับ พนมมาแล้วนะครับ40ความเร็วอยู่49นะครับ ระวังหมาซ้าย พนมมาความเร็วอยู่49แล้ว ข้างหลังระวังไล่มาอยู่นะครับแต่พนมยิงมาก่อนนะครับ <laughs> มาลำเดียวโดดๆเลยครับ ตอนนี้มีมอไซค์อยู่ในกลุ่มขบวนจักรยานนะครับมอไซค์ไม่ยอมแซงครับขี่ขนาบขบวนจักรยานอยู่นะครับตอนนี้ จะอันตรายตรงนี้นะครับเพราะว่าเขาไม่ยอมแซงนะครับ ความเร็วอยู่46นะครับ <laughs> <laughs> เข้าเส้นที่ความเร็ว42นะครับ เช้านี้นะครับขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับ ถนนสายจักรยานสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับการถ่ายทอดสดนะครับการปั่นจักรยานตอนเช้าของขุนพลนักปั่นสุราษฎร์ธานีนะครับถนนสายจักรยานสุราษฎร์ธานีนะครับ สวัสดีครับ
อีกรอบไหม
เฮ้ยล้ม